นี่คือการทดลองที่มีบันทึกผลหน้าร้อยห้านะ นี่ให้บันทึกผลลงในข้อที่หนึ่งแบบที่ต่อหนึ่งหลอดความสว่างประมาณนี้นะ ต่อไปจะเพิ่มแบบที่สองก็คือเพิ่มหลอดไฟเข้าไป เพื่อไปเชื่อม แบบอนุกรมนะอ้าวครูขอวางฐานฐานนี้ควบคุมให้เหมือนกันทุกรอบครูก็จะต่อฐานแบบนี้เหมือนกันทุกรอบ แต่ครูวางฐานไว้ที่แป้นคอมแป๊บหนึ่ง อ้าวต่อไปคุณครูก็จะเพิ่มหลอดไฟเข้าไป นะ แล้ว ดูนะว่าของข้อสองความสว่างถ้าเทียบกับข้อหนึ่งจะเป็นยังไง อ่ะก่อนเพิ่มเข้าไปก็ต้องมีสายไฟมาเชื่อมระหว่างสองเส้นนี้นะ อ่าหาเส้นที่สั้นๆมาเชื่อม ก็จะได้ อ่าเส้นนี้ หนีบตรงส่วนที่เป็นทองแดง ถ้าหนีบถ้าหนีบตรงส่วนที่เป็นฉนวนแล้วก็ ไม่สำเร็จ เนี่ยนะ คือการเอาเอาหลอดไฟมาต่อเรียงอย่างนี้เขาเรียกว่าเรียงแบบอนุกรมในหลักของการต่อวงจรไฟฟ้าเขาเรียกชื่อการต่อเรียงแบบนี้ว่าอนุกรม จากนั้นครูขอจับโดยใช้มือเดียวจับอย่างนี้นะ แล้วครูก็จะเอาสายไฟ ที่ต่อจากถ่านไฟสองก้อนอ้อสองชุด เธอมองดูความสว่าง ความสว่างของแต่ละหลอดถ้าเทียบกับแบบแรก เราไม่ให้ไม่สังเกตแบบรวมพลังแสงแบบนี้นะ เราสังเกตแบบแยกอย่างเงี้ย พอแยกปุ๊บ เธอคิดว่าความสว่างของหลอดแต่ละหลอด ถ้าเทียบกับแบบแรกที่มีหลอดเดียวในวงจร เธอคิดว่าความสว่าง ของหลอดไฟเนี้ย ถ้าเทียบกับแบบที่หนึ่งใครสว่างมากกว่ากัน
แบบที่หนึ่ง
อ่าแบบที่หนึ่งจ้าแสบตา แต่แบบนี้คือมองมองแสบไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่ ใช่ไหม อ่าโอเคงั้นแบบที่หนึ่งถือว่าสว่างมากนะ มาก จ้ามากสว่างจ้ามาก แบบที่สองก็คือ
แบบที่สองผม สว่าง
ก็คือสว่างแต่ไม่รู้ว่าปานกลางหรือน้อยที่สุด ดังนั้นเธอต้องจำค่าความสว่างของแบบที่สอง เนี่ย เพื่อเปรียบเทียบกับแบบต่อไปคือแบบที่สามคือเอาสองหลอดมาขนานกัน เอาต่อไปครูจะเปลี่ยนวงจรไฟฟ้าจากสองหลอดอนุกรมกันเธอจำค่าความสว่างไว้นะ แล้วครูจะต่อต่อแบบขนานต่อไป การต่อแบบขนาน ก็ ก็คือ แป๊บหนึ่งนะ การต่อหลอดแบบขนานก็คือ ทำยังไง ต่อหลอดแบบขนานก็คือเอาหลอดสองหลอด นะ ถ้าสังเกตตรงฐานหลอดนะ มันมีขั้วเหมือนกันนะ ขั้วอันอันนึงคือสายไฟเชื่อมตรงก้นหลอดอันนึงเชื่อมตรงข้างๆหลอด นะคุณครูจะเอาที่ขั้วเดียวกันมาเชื่อมขาที่ขั้วเดียวกันมาเชื่อมต่อกันแล้วกัน อ่ะ แบบนี้นะ ก็คือ การต่อเอ่อขนานในฐานเขาบอกว่าถ้าเป็นในฐานก็คือ เชื่อมขั้วเดียวกันโยงมาหากันครูก็จะเอาปากจระเข้หนีบ ปากจระเข้ ปากจระเข้ หนีบคู่กันอย่างนี้เลยนะ แบบทำแบบรวบรัดรวบรวบรัดไปเลย แล้วเอาสายไฟ สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะ ที่ต่อจากฐานไฟมาเชื่อม ขาสองขานี้ของหลอดจับ เข้าหากันคือมันเป็นทางสามแยกอะเธอ มันมีสองเส้นแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งนะ อ่ะแล้วครูเอาปากจระเข้หนีบนะ นี่คือการต่อแบบขนาน
โอ้โหสว่างเหมือนพระเจ้า
นี่คือการต่อแบบขนานแบบที่สามถามว่าแบบที่สามกับแบบที่สองแบบที่สามขนานกับแบบที่สองอนุกรมใครสว่างมากกว่ากัน
สามครับ
เฉลย ข้อสาม สว่างมาก ข้อสามสว่างมาก ข้อสองก็ก็คือสว่างน้อยโอเค แล้วดูการต่อแบบที่สามนี่คือสองสองหลอดสองหลอดเนี่ยคือขนานกันนะ
ข้อหนึ่ง
ฐานสองชุดที่อนุกรมกันวางที่แป้นคอมครูแต่ครูไม่ยกยกขึ้นให้ดูสายไฟสองเส้นนี้เส้นที่หนึ่งเส้นแดงนี้กับเส้นดำฝั่งเนี้ย เส้นดำยาวเนี้ยกับเส้นแดงยาวเนี้ยนะอันนี้คือสายไฟที่ โยงมาจากฐานนั่นแหละ ลงโยงอ่ะสรุป การต่อขนานสว่างมากกว่าการต่อหลอดแบบอนุกรมนะต่อหลอดนะต่อหลอดแบบขนานสว่างกว่าหลอดแบบอนุกรมโอเคต่อไปคุณครูถามว่าถ้าครูหมุนหลอดหลอดหลอดหนึ่งออกถ้าหลอดหนึ่งขาด อีกหลอดหนึ่งจะยังสว่างหรือไม่ ครูหมุนออก
ไม่ครับ
ให้ทายว่าถ้าครูหมุนออกถ้าหลอดขาดหลอดหลุดหลอดชำรุดหลอดที่เหลือใช้งานได้ไหม
ได้
อ่ะครูหมุนออกแล้วนะ หมุนออกแล้ว ดับแล้วหลอดบนดับ หลอดสว่างความสว่างมันเปลี่ยนไหมเมื่อกี้ตอนกูหมุนออก
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนก็คือสว่าง
สว่างกว่าเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
กว่าเดิมนิดนึงสว่างสูสีกับข้อหนึ่งนั่นเอง โอเคไหมเข้าใจไหม สรุป แบบแรกที่หนึ่งหลอดสว่างมากที่สุด นะส่วนข้อสามแบบขนานก็สว่างมากสูสีกับแบบที่หนึ่งโอเคนะ อ้าว ข้อสรุปการต่อหลอดไฟเหมาะที่จะต่อแบบ อนุกรมหรือขนานเธอว่า
ขนาน
ใช่ต่อหลอดหลอดไฟหลอดไฟหลอดไฟให้ต่อแบบขนาน เพราะว่าดีตรงหนึ่งสว่างกว่าอนุกรมสองอีกหลอดหนึ่งหลุดอีกหลอดหนึ่งยังใช้งานได้ นะ อ้าวจากวงจรจากวงจรไฟฟ้ารูปที่สาม จากวงจรไฟฟ้ารูปที่สามถามว่าต่อหลอดไฟแบบอนุกรมหรือขนานตอบหลอดไฟอนุกรมหรือขนาน เนี่ยหลอดไฟที่ครูโยกไปโยกมานี้ต่ออนุกรมหรือขนาน
ขนานครับ
ใช่นี่คือต่อหลอดไฟแบบขนานส่วนต่อถ่านให้ต่อแบบไหน
อนุกรม
อนุกรมสรุปรูปแบบ ที่สามนี่แหละคือแบบที่นิยม คืออะไรนิยมอะไร นิยมต่อหลอดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบขนาน นิยมต่อถ่านไฟแบบไหนถ่านไฟนิยมต่อแบบไหน สายไฟมันหลุดแล้วเห็นไหมไฟดับแล้วถ่านไฟนิยมต่อแบบ
อนุกรม
อนุกรมจับประเด็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็คือถ่านไฟต่ออนุกรมดีแต่ถ้าเป็นหลอดไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อขนานดีจับประเด็นได้ไหม
หรือว่าขนาน
จับประเด็นได้ยังธนกร อ้าวเมื่อกี้ ยังเหลือเดี๋ยวย้อนกลับไปพูดถึงเมื่อกี้ต่อหลอดแบบขนานดีคือสว่างกว่าอนุกรมแล้วดีที่สองก็คือหลอดหนึ่งหลุดหลอดหนึ่งขาดอีกหลอดที่เหลือก็ยังทำงานได้ ต่อไปครูย้อนกลับมาดูการต่อหลอดแบบ แบบข้อสองยังยังลืมทำให้ดูแบบหนึ่งคือถ้าหลอดหนึ่งขาดอีกหลอดหนึ่งยังทำงานได้ไหม อ่านี่นี่นี่คือย้อนกลับมาต่อแบบข้อสองนะคือสองหลอดต่อเรียงแบบอนุกรมกัน เอาสายไฟสายที่ต่อจากเอ่อถ่านไฟเชื่อมเข้า กับหลอด เสร็จแล้วเชื่อมเข้ากับหลอด อ่ะ อ่ะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ อ้าว สว่างอยู่แต่สว่างสู้แบบสามไม่ได้ โอเค ครูจะหมุนหลอดหนึ่งออก เออ นักเรียนรู้ไหม ทำไมหนึ่งหลอดมันสว่างกว่าต่อสองหลอดอนุกรม เพราะอะไร เพราะอะไรรู้ไหม
มันไม่กินไฟฟ้า
เพราะว่า เออถ่านไฟสองชุด ชุดหนึ่งให้สามโวลต์ สองชุดอนุกรมปล่อยศักย์ไฟฟ้ากี่โวลต์ ฮะ
หก
ใช่ใช่หกโวลต์ เนี่ยคือปล่อยศักย์ไฟฟ้าหกโวลต์ แล้วคราวนี้ถ้าต่อแบบสองหลอดอนุกรมกันแบบนี้นะ มันแบ่งกันไปอย่างหลอดละกี่โวลต์ ได้หลอดละกี่โวลต์
หลอดละสาม
ได้หลอดละสามโวลต์ แต่ถ้ามีหลอดเดียวได้รับกี่โวลต์เต็มๆ
หกโวลต์
ใช่ ถ้ามีหลอดเดียวได้หกโวลต์เต็มๆ ได้ศักย์ไฟฟ้าเข้าหลอดเต็มๆ ก็เลยสว่างเปล่งประกายจ้าได้นะ แต่พอเพิ่มแบบอนุกรมเข้าไปมันก็ แบ่งศักย์กันความสว่างก็ลดลงนะ ศักย์ไฟฟ้า อ้าวถ้าอนุกรม
ครับวันนี้มีการบ้านไหมครับ
อะไรนะ
วันนี้มีการบ้านไหมครับ
โอ้เตนายนี่ถามทุกวิชาเลยวะ
อ้าว อ้าว เดี๋ยวค่อยคุยกันหน้าร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดนี่แหละการบ้าน ถ้าจะเรียนกับครูครบชั่วโมงก็คือไม่มีการบ้านก็คือเสร็จไปเลย ทำไปพร้อมๆกัน เอาต่อไปครูจะถอดหลอดหนึ่งออกหลอดที่เหลือดับหรือเออสว่างหรือดับไม่ทาย
สว่างครับ
อ่าลองดูนะครูจะถอดหลอดนี้ออกนะ เธอบอกหลอดที่เหลือจะสว่างอยู่ จริงไหม ไม่ นี่ไงมันไม่ดีไงต่ออนุกรมไม่ดีหนึ่งสว่างน้อยกว่าขนานสองถ้าหลอดหนึ่งขาดหรือดับมีปัญหาหลอดที่เหลือก็ดับหมดเลย
เป็นไปได้ไง
ข้อสองครูย้อนกลับมาทำแบบอนุกรม แล้วแบบอนุกรมเธอจะเห็นว่ามันมีปัญหาตรงข้อหลอดหนึ่งหลุดผุพังไป นะ ดับ หลอดขาดหลอดหลุดหาย อีกหลอดที่เหลือเป็นไง หลอดที่เหลือเป็นไง ดับ
ดับ
เหตุผลที่ดับเพราะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู สาเหตุที่หลอดดับ ตอนที่ต่ออ่ะดูนะ การวาดรูปวงจรไฟฟ้า อ่ะสองเอ่อ ครูจะวาดแบบที่สองกับแบบที่สามเทียบกันนะ แบบที่สองก็คืออนุกรมหลอด ต่อหลอดอนุกรม ของเอ่อในหน้าร้อยห้า ตรงตารางบันทึกผลข้อสามคือต่อหลอดแบบ ต่อหลอดขนาน นะต่อแต่ถ้าสองชุดนี้ฐานเหมือนกัน นะฐานก็คือใช้ฐานสองชุดขีดยาวขั้วบวกขีดสั้นขั้วลบสองชุดต่ออนุกรมกันควบคุมฐานเหมือนกัน ถ้าต่อหลอดอนุกรมปุ๊บโยงไปหลอดวงกลมกากบาทแทนหลอดต่ออนุกรมเรียงในแนวเดียวกันสองหลอดแบบนี้ ปรากฏว่าถ้าเกิดหลอดนี้ขาดหลอดใดหลอดหนึ่งขาดปุ๊บสมมุติหลอดนี้ขาดปุ๊บหลอดขาด กระแสไฟฟ้าวิ่งออกจากขั้วบวกมาวิ่งมาเป็นไงทางขาด กระแสไฟฟ้าวิ่งวนครบวงไม่ได้ ผลลัพธ์ก็คือหลอดที่เหลือก็จะ ดับ นะแบบที่เราว่าดีแบบที่เราว่าดีก็คือแบบต่อหลอดขนาน ต่อหลอดขนานก็คือเอาหลอดสองหลอด มาทำขนานกันก่อนโดยเชื่อมขั้วเดียวกันโยงหากันเชื่อมขั้วเดียวกันขาน่ะขาหลอดขาขาสายไฟอ่ะมีสองขาใช่ไหม เอาขาที่มีขั้วเดียวกันเชื่อมโยงหากันขาขั้วเดียวกันเชื่อมโยงหากันจากนั้นก็ โย เอาสายไฟที่ต่อจากฐานไฟมา มาแตะตรงทางสามแยกเนี่ย แล้วก็แตะเกิดเป็นทางสามแยก ผลลัพธ์ปรากฏว่าข้อดี นะอันนี้ดีดีตรงไหนดีตรงหนึ่งสว่างมาก นะดีตรงที่สองก็คือ หลอดหนึ่งขาด อีกหลอด เป็นไง ใช้ งานได้ปกติ อันนี้ไม่ดี ไม่ดียังไงหนึ่งสว่างน้อยกว่า สว่างน้อยสอง ถ้าหนึ่งในนั้นถ้ามี หลอดขาด ที่เหลือหลอดที่เหลือเป็นไง หลอดที่เหลือเป็นไง ดับหมดเลย เพราะว่ากระแสไฟมันไหลคืนกลับฐานไม่ได้ถ้า วงจรปิด เข้าใจไหมวงจรปิดที่เราเรียน อันนี้มันเป็นวงจรเปิดเพราะว่าทางมันขาดวงจรเปิดจะทำให้ไฟดับ นะ ส่วนอันนี้นะ อ่ะถ้าให้หลอดบนคือหลอดกอไก่เอ้ยหลอด A ชื่อหลอด A หลอดล่างชื่อหลอด B สมมุติว่าหลอด A ขาดขาดปุ๊บ อ่ากระแสไฟวิ่งออกจาก ขั้วบวกของถ่านเข้ามาปุ๊บอ้าวด้านบนฉันไปต่อไม่ได้กระแสไฟไม่ผ่านหลอดขาด ฉันกระแสไฟก็จะมาในทางที่เดินทางได้ ก็สามารถเดินทางเข้าหลอด B แล้วออกจากหลอด B แล้วก็ไหลคืนกลับเข้าสู่วงจรเข้าสู่ฐานได้ หมายความว่ากระแสไฟมันต้องไหลเป็นวงครบรอบวง นะ ถ้ากระแสไฟไหล ครบรอบวงได้ นะ เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงที่กระแสไหลผ่านก็สว่างหลอด B จึงสว่างนั่นเอง เพราะว่า ยังมีเส้นทางให้กระแสไฟไหลครบรอบวงได้หลอด B จึงสว่าง ยังสว่าง อ้าวเตชิตเข้าใจสิ่งที่ครูพูดไหมครับ
เข้าใจครับ
อ่าเข้าใจนะสงสัยอะไรไหม
ไม่มีแล้วครับ
อ่างั้นครูสัมภาษณ์เตชิต ถ้าเราต่อหลอดไฟเรานิยมต่อหลอดไฟแบบแบบอนุกรมหรือขนาน
ขนาน
อ่าเรานิยมแบบนี้ค่ะ เรานิยม เนี่ยนิยม นะ แต่ถ้าต่อถ่านไฟ ไม่ใช่ต่อหลอดไฟนะแต่ถ้าต่อถ่านไฟนิยมแบบไหนฮะ อนุกรมหรือขนานนี่แทนถ่านไฟ ถ่านไฟนิยมต่ออนุกรมหรือขนานคะ นิยมต่อถ่านไฟแบบไหนเอ่ย ธนกรตอบ
ขนานหรือเปล่าครับ
หลอดไฟนิยมต่อขนานแล้วถ้าถ่านไฟนิยมต่อแบบไหน ถ่านไฟหรือเซลล์ไฟฟ้านิยมต่อแบบไหนอันนี้คือการทดลองของสัปดาห์ที่แล้ว
อนุกรมครับ
อ่าใช่อนุกรมนะเธอจับประเด็นนะ ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือหลอดไฟนิยมต่อแบบขนานแต่ถ้าเป็นแบบถ่านไฟ อันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่บันทึกลงหน้าเก้าสิบเจ็ด อันนี้ ก็คือบันทึกลงในหน้าหนึ่งร้อยห้า นะ ถ่านไฟในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดพิสูจน์แล้วว่าต่อถ่านอนุกรมดี ส่วนในหน้าหนึ่งร้อยห้าพิสูจน์แล้วอ่ะ วกกลับไปเฉลยหน้าหนึ่งร้อยห้าอย่างรวดเร็ว หน้าหนึ่งร้อยห้า ข้อหนึ่งสว่างเป็นไงคะหนึ่งหลอดเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว สองนาทีมากน้อยปานกลางคะ ต่อหลอดที่ทดลองเมื่อกี้อ่ะเอามาบันทึกผลตรงนี้หน้าร้อยห้าเธอเขียนว่าอะไรคะสว่างแบบไหนคะ
ตอบว่าสมัครมาก
มากน้อยหรือปานกลางคะ
มาก
มากแบบสว่างมาก นะจ้ามากอ่า ต่อไปต่อสองหลอดสองหลอดอ่ะเรียงต่อกันชื่อของมันก็คืออนุกรมนี่แหละข้อสอง สว่างเป็นไงคะต่อหลอดแบบอนุกรมสว่าง
น้อย
น้อยนะ แบบสองหลอดขนานเป็นไงคะสว่าง มากหรือน้อย
กลาง
อ่าปานกลาง อ่าขอขอใส่คำว่าสว่างปานกลางก็ได้ ใกล้เคียงกับข้อไหนข้อหนึ่งหรือข้อสอง
ข้อ
ใกล้เคียงข้อ หนึ่ง อ่าที่ครูต่อแบบที่สามเห็นไหมต่อเสร็จเธอบอกอุ้ยสว่างจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพอถอดหนึ่งหลอดออกไอ้หลอดที่เหลือมันเพิ่มความสว่างขึ้นอีกนิดหนึ่ง แสดงว่ามันมีความใกล้เคียงกับข้อหนึ่ง แบบหนึ่งหลอดนะ อ่ะ สรุปการบ้านอ้าวสิ่งที่เตชิตต้องการครูสั่งการบ้านในหนึ่งนาทีที่เหลือเธอเอาข้อมูลในตารางหน้าร้อยห้าเอาข้อมูลในตารางมาตอบหน้าร้อยหก หน้า มาการบ้านก็คือหน้าร้อยห้าร้อยหก แต่ถามว่า เยอะไหม ไม่เยอะ การบ้านนี้ยังไม่ต้องส่งจะเฉลยครั้งต่อไป เตชิตเข้าใจที่ครูพูดไหม
เข้าใจครับ
ง่ายไหม
พอได้ครับ
พอได้นะ